ไขความลับสามสารอาหารบำรุงสมองลูก รู้ก่อนลูกได้เปรียบ แจกเคล็ดลับสร้างลูกฉลาดที่ทุกบ้านทำได้ กินอะไรลูกถึงสมองดี หก ปีแรกนะคะ เป็นช่วงเวลาทอง ในการบำรุงสมองลูกให้โครงสร้างสมองดีไปจนโต หมอขอแจกสามสารอาหารบำรุงสมองที่แม่ต้องรู้และลูกต้องกินให้ครบค่ะ หนึ่ง กรดไขมันโอเมก้าสาม โดยเฉพาะ ดี เอช เอ ในปลาไทยเราพบมากในจระเม็ดขาว ปลากระพงขาว ปลาทู เด็กๆนะคะ ควรจะกิน ดี เอช เอ เนี่ยประมาณอย่างน้อยวันละ สองร้อย มิลลิกรัม หรือเท่ากับซาชิมิแซลมอนประมาณวันละ หนึ่ง ชิ้นค่ะ มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะ ที่บอกว่าเด็กที่รับ ดี เอช เอ มากขึ้นเนี่ยมีพัฒนาการด้านสมาธิและความจำเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ และมี ไอ คิว และภาษาที่ดีขึ้น สอง นะคะธาตุเหล็กค่ะ หากินได้ในพวกเนื้อแดง เครื่องในสัตว์ เนื้อหมู เนื้อวัว ไข่ มีการศึกษาโดยยูนิเซฟพบว่าเด็กอายุ หกถึงแปด ปีที่ได้รับธาตุเหล็กอย่างเพียงพอ จะมีพัฒนาการด้านคณิตศาสตร์ดีขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาม นะคะ ไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นเรื่องของการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ การนอนหลับสนิทเสริมความจำ การเรียนรู้ และทำให้เด็กสุขภาพจิตดี คุณแม่ควรทำกิจวัตรก่อนเข้านอนให้ดี ก่อนนอนเนี่ยเล่นน้อยๆ เน้นเป็นการอ่านนิทาน เข้านอนแต่หัวค่ำ และถ้ามองถึงสารอาหารที่มาเป็นตัวช่วย ลองดู แอล ที เอนีน ค่ะ เป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่ทำให้นอนหลับได้อย่างสนิทมากขึ้น มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ และนี่คือกลุ่มสารอาหารบำรุงสมองที่น่าสนใจ เพราะสมองของลูกเราสร้างได้ อย่าลืมเตรียมสารอาหารบำรุงสมองลูกในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้นะคะ